แจ่วคือแจ่วเฮากินกับลาบ
จะมีน้ำจักหน่อย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่าอยู่ช่องหน๋อยบ่าวลาว
บ่หลายนะ ต้องเอาอันนี้มันออก
มื้อนี้พากันเฮ็ดอีหยังน้อนี่ สิเห็นกับเอื้อยเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สิเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้
มื้อนี้สิพากันเฮ็ดหม้อฮ้อนกิน
คันอยู่ไทยเขาเอิ้นว่าจิ้มจุ่มเนาะพี่น้อง
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม บ้านเฮาก็เอิ้นจิ้มจุ่มคือกัน หม้อดินนะพี่น้อง
สิลองหม้อดินใหม่บ่ๆ
แม่น
ป๊าด เนื้องามอีหลีเนาะ
ซื้อซี้นมาตั้งแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย ไปตลาดมื้อเช้า
ไปตลาดคำแปงนี่บ่
เฮ็ดแจ่วขม
ก็เลยว่าซื้อซี้นมาโลหนึ่งมาเฮ็ดหม้อฮ้อนกินแลงซะ
เออ
แม่ลาวก็บ่เคยกิน
เฮ็ด
หม้อฮ้อนกิน จิ้มจุ่มนะ ก็บ่แม่นหม้อฮ้อนดอก เอิ้นว่าจิ้มจุ่ม
เฮ็ดซี้นจุ่มพี่น้อง กินตอนแลง อากาศอ้าวอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปาดบาง
ๆ เฮ็ดแจ่วมาในหน้ามา
ตอนนี้เนี่ย
เป็นแซ่บแท้เนาะ
ตับบ่
จะเห็นอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากินไข่หลัง
ไข่หลังหมูบ่
ไข่หำบ่
ไข่หำบ่
กินดิบบ่
แม่นบ่ ไข่หลังคือไข่หำบ่
ไข่หลัง
ไข่หลังตัวนี้ ไข่หลังหมู
ได้อาหารดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เขาก็หั่นคือกันหั่นแหละเนาะ คือขนาด ที่นี่มันบราซิล
บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง ศาลากลางน้ำเฮา ยามแลงมากะรู้สึกว่าอากาศกะไคแน่
เอามาแล้วบ่
แม่เอามาอยู่
นี่คือยังถ่ายคลิปอยู่
Happy birthday to you.
แมงไม้หลายเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แจ่วฮ้อนพี่น้อง
หม้อมันสิบ่ฮ้อนจักเทื่อ <laughs> เฮาต้องต้มน้ำก่อน มันถึงยังอยู่ซื่อๆ
เอาอีหยังนี่ใส่ นี่จอง กดแล้วบ่ เออ
มันฮ้อนโดน
เป็นตาม่วนเนาะ <laughs> หม้อนะ แซ่บอยู่บ่เด้
จุ่มเพี้ยบ่เขาเอิ้น บ่แม่นเนาะ หม้อฮ้อนเนาะ
หม้อฮ้อน จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จุ่มแล้วก็เอาขึ้นเลย
นี่พี่น้องเอ้ย กินครั้งแรก ซื้อมาอยู่ไสนี่
ข้างทางนี่ หน้าโฮงเบียร์
หน้าโฮงเบียร์ อยู่บ้านเฮานี่บ่
โพนธาตุ
อ๋อ อยู่โพนธาตุ อันเท่าใดนี่ 10
บ่แม่นอันละ 140 50 นี่มั้ง
อ๋อ อันละแสนบ่จักเนาะ
พร้อมเตา เตามันตัวหั้น แต่ว่าตัวหั้นมันเป็นเตาสำหรับคู่บ่าวสาวหั้นนะ แต่
บ่เฮืองเนาะ
ต้องหุ่นนี่ เพราะว่าเตาอันนี้มันนานฮ้อนอยู่ แต่ว่าคันมันฮ้อน มันนานเย็น เตาอันนี้มันเก็บความฮ้อนได้โดน คันมันได้ฮ้อน มันฮ้อนเลยเตาอันนี้
เอาบ่วงลูก
เห็นอยู่บ่
สบายดี
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดี
ทักทายสบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้อาหารดีอีกแล้ว
หม้อฮ้อนพี่น้องเอ้ย แจ่วฮ้อน
เนื้องัวเนาะ
อันนี้ไข่หลังหมู
ไข่หลังหมูบ่
โดย มันเป็นไข่หลัง ไข่หลัง
โอ้ หอมเลยเด้
คนเลย มันได้แล้ว
ลองอันนั้นหม้อใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่ หอม เบิ่ง เขาเอากระดกมาให้
หอมเลย
แม่ ว่ามันผัดความหอมขึ้นอะ
มื้อนี้อีพ่อลาวกินข้าวแล้วนะพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่
ลาวขึ้นนอนบ่ นอน
พ่อแม่
กินแล้วก็บ่นอนแม่ ลาวก็เล่นโทรศัพท์
พ่อแม่
ลาวกินข้าวกับปิ้งปลา
พ่อแม่
อ๋อ ปิ้งปลาอีหยัง
ปลาปาก ยังอยู่ใดปิ้งปลา
ปลาไข่เด้
บ่อยากกับ
ปลาเอามาเลย
อ้าว พ่อมันคือกับ
บ่เฮานี่นะ
เดี๋ยวเอาแม่เรากินกับ
จุ่ม จุ่มจังซี่เลย
จุ่มจังได๋
บ่ เขาเอาลง
เอาลงเลยก็ได้
เอาลงเลย
แม่เซ็น
อาหารมันลวกตัวหั่น นี่เฮาจุ่มสองเทื่อนี่เฮาก็เอาขึ้นเลยจังซี่ได้แม่
น้ำเพี้ยเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดน้ำแจ่วเพี้ยเด้อพี่น้อง
อร่อย
ມີສອງແຈ່ວກັບແຈ່ວໝູກະທະ.
ຈຸ່ມຈັ່ງຊີ້ໄດ້ກະ
ຜັກໃສ່ແລ້ວມັນ
ເອີ ຍັບແຈ່ວມາຫາແມ່ຕິ.
ເອີ
ແຊບຢູ່ເນາະ.
ເບິ່ງລູກ ພໍ່ຊິຕັກໃຫ້.
ເອົາເຮັດຂຶ້ນມາ.
ອັນນີ້ເອົາລົງເລີຍໂລດ.
ເອົາລົງໂລດກໍໄດ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ງົວຢາກເປັນໂລກແດ່ ກິນສຸກໆໄດ້ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້.
ອັນນີ້ແຫຼະ ເຄື່ອງໃນໝູ ເອົາລົງເລີຍ.
ກິນສຸກໆໂລດ.
ອີອິນດີ້ມັນເປັນຫຍັງວະ?
ມັນປວດຂີ້ ມັນຂີ້ຢູ່ບໍ່?
ມັນຍ່າງໄປຍ່າງມາຢູ່.
ບໍ່ເບິ່ງບໍ່
ປວດຂີ້ມັນຕ້ອງກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ຍ່າງໄປຍ່າງມາ.
ເອົາຜ້າເອົາລົງຕິ ຕັກຕົວເກົ່າລົງເບິດກ່ອນ.
ນີ້ແຫຼະ ສູດນີ້ແຫຼະ ປຸບ ໃສ່ເທື່ອດຽວປຸບ ແລ້ວເຈົ້າກໍປິດຝາໝໍ້ໄວ້ບັດນີ້ ເປີດເທື່ອດຽວແລ້ວເອົາຂຶ້ນໃຫ້ເບິດ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ໃສ່ໄວ້ ໃສ່ເບິດແລ້ວກໍປິດຝາໄວ້ບັດ.
ແນມເບິ່ງໜ້າກັນບັດ.
<laughs> ຄຸຍກັນກ່ອນ.
ນ້ຳຊຸບມັນບໍ່ນົວປານໃດ ເອົາລົດດີມາເບິ່ງ.
ພໍອີກປານ.
ເອົາໃສ່ອີກ.
ປາດ ເກືອໃສ່ຫຼາຍນະ.
ເອີ ໃສ່ໂລດນະ ມັນຈາງໆ ເພື່ອເຮົາເອົາຜັກເອົາຫຍັງລົງ ມັນຈາງ.
ຊິສອນຄົນ ອັນນີ້ມັນກໍຄືຈັ່ງນົວ
ນົວເລີຍນະ.
ກູຊິເບິ່ງ ກູກິນແລ້ວມັນນົວ
ນົວແຮງລະ.
ມຶງບໍ່ທັນກິນພໍບາດບໍ່?
ກິນແຕ່ວ່າ
ມາຮອດກໍຢາກປຸງໂລດ ຄັນວ່າເຮົາປຸງແດ່ຫັ້ນຢາກປຸງໂລດ ຈັກເປັນຫຍັງ.
ບໍ່ກ່ຽວດອກ ຄືມັນບໍ່ນົວໃນປາກ ກໍຢາກປຸງ.
ມາ ມັນຄືສາແທ້ວະ ກະທະໄຟຟ້າ.
ເອີ
ໝໍ້ຮ້ອນເນາະ. ເອີ ຜູ້ສາວຜູ້ບ່າວເຂົາເຈົ້າໄປມັກນັ່ງກິນເດ້.
ແມ່ນ.
ນີ້ມັນໃຈເຢັນຈັ່ງຊີ້ເດ້.
ເອີ ແມ່ນ.
ຄຸຍກັນ ແມ່ນເນາະ ໃຈເຢັນບໍ່ເຈົ້າວ່າ ຕ້ອງຖິ້ມລົງ ເທີໃຫ້ເອົາໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວນັ່ງຄຸຍກັນກ່ອນຄ່ອຍກິນ ໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນ ມັນຍັງບໍ່ສຸກ.
ມີຄວາມຫອມ.
ມີຄວາມຫອມບໍ່?
ນັ່ງເວົ້າກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ທັກທາຍສະບາຍດີ.
ປານໄລຟ໌ສົດ
ທາງນັ້ນເນາະ.
ມື້ແລງໄລຟ໌ສົດ
ເປັນຈັ່ງໃດ? ອາກາດຮ້ອນຄືບ້ານບ່າວນ້ອຍຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ?
ທ່ຽວຊອມ ທ່ຽວຊອມຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ກິນໝໍ້ຮ້ອນນີ້ມັນ
ໝໍ້ຮ້ອນຢາກໃຈເຢັນໄດ້ຈັກໜ້ອຍ.
ຢາກຕົ້ມລົງແລ້ວພາກັນຕັກຂຶ້ນ ຕັກຂຶ້ນເອົາລົງ ຕັກຂຶ້ນເອົາລົງໄດ້. ຂະໜາດວ່າໄຟແຮງເດ້ເນາະ ຢູ່ຮ້ານເຂົາຍັງໄຟຊ້າເນາະ.
ຊ່ຳນີ້ນີ້ຕົວໄຟ ແຕ່ວ່າຄັນມັນເຕົາອັນນີ້ມັນດີຢ່າງ ຄັນມັນໄດ້ຮ້ອນ ມັນຮ້ອນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ມັນຮ້ອນແບບມັນຮ້ອນ
ຮ້ອນເຍອະ
ຮ້ອນນານຫັ້ນນະ.
ທີ່ຈິງຫັ້ນມັນພົດຢູ່ລຸ່ມ ເຮົາຕ້ອງເຮັດແນວນັ້ນ ມັນຈັ່ງຊິ
ອ່ະ ໄດ້ແລ້ວ ຕັກເລີຍ
ຕັກ
ຂຶ້ນເລີຍບາດນີ້ ຕັກ
ຕັກກ່ອນນະ ມັນມີແຕ່ โอเค มา ไปตักเอาผักมันเบิดแม่
ตักให้อีปานน่ะ
ปลา
ยายปานเอาเห็ดหลายๆ ยายปานมักกินเห็ด หม้อฮ้อน
เอาลูก
บ่มีตอนพอตอนเนาะเพิ่น
อยู่ใต้
อยู่ใต้ดุมบ่ โอ้มันเดิกเติบเนาะ
เอาจองหันตักมันจังสิได้
จองอันนั้นพุ่นเด้อ
จองเป็นหูพุ่นเนาะ
แต่ก็ได้อยู่ซ้ำ
เขาเอิ้นว่า
แซ่บเนาะเจียวเปียเนาะ
แม่เฮ็ด
แซ่บบ่ อีแม่ติดใจแล้วฉันได้กิน
เมื่อ
ครั้งแรกเด้อพี่น้องกินอัน ส่วนได้แม็กมักเฮ็ดแต่หมูกระทะเฮาบ่เคย
แม่เราบ่เคยกิน
อืม
อันนี้นี่สิแซ่บ แซ่บกว่าหมูกระทะ
มันบ่มันปานใดมันก็มีผักมีหญ้าเนาะ
อืม เอากิน
เอาคืนในเบิดก่อนสุดเดี๋ยว
เอาลงละลายเด้อ
ใส่ชุดใหม่บัดนี้ใส่ชุดใหม่มันฮ้อนแล้ว
เนี่ยบ่มีตอนซ้ำ
ใส่หน่อยเด้พากันใส่หน่อย
เอาผักใส่ละลาย
เอาผักลงได้
เดี๋ยวเรามากินผัก ตอนนั้นบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็ได้ ข้าวจุ่มเอาก็ได้ เอาแต่ตอนหมูลง
ตั้งแต่ว่างัวเป็นโรคก็บ่หานกินดิบเนาะพี่น้อง
แม่น
มาพี่ผัก แล้วห่อลง เฮ็ดทับ
กินลูกกิน
แต่ปานมากินเห็ด เอาลงละลายลงบาดเดียวโลด เออ
อ่ะตอนสิมันบ่กินพอดี
เต็มเลย
มันหลายมันก็เต็มเลยเฮ็ดหยังก็บ่พอดีนะเว้ย
เอาผักมา ลง
เอาผักบ่
อืม
ใส่ผักกันข้าวนะ ผักอันนี้
ใส่คู่กันเบิดนั่นแหละ
โหระพานี่
ป้าเต็มหม้อพี่น้องแซ่บหอม เนาะ
แม่น
นี่กินกับแจ่วเพียแห้งแซ่บ
หัน
แต่น้อยจะกิน
ไปกินกับหอม
กินละ
เอาหมอหั่นเป็นหยังฮึ
มันหลายคนเอาหมอตัวนั้นเนาะ หลายคนเอาแม่นะวงตัวนั้น
มันสิหอมหมอดินเนาะ
หลายคนก็โอ่งอันนี้แต่หลายอัน
อยากกินน้
สี่คนพอดีโอ่งทำนี้
เอาตั้งมามันแน่นะ
จอกกระผูกติดบัดนี้
มาหาจอกแก้ว
เพราะว่าตอนตะกี้เขาก็เฮ็ดแน่น
เอาจอกย่างหันตักแต่ก็ตักแต่นิ่มแต่จอกแก้ว
ແຕ່ກີ້ຄົນໂບລານເຂົາຈະຕົ້ມເຂົ້າ ຕົ້ມໃສ່
ເຈົ້າເຄີຍບໍ່ແມ່? ແກງແນວກິນແນວຢາກໃສ່ໝໍ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຄີຍ
ເກີດບໍ່ທັນ.
ບໍ່ທັນບໍ່ແມ່?
ເຄີຍເຫັນເພິ່ນແກງ.
ແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແກງ.
ແມ່ຍັງນ້ອຍຢູ່ແມ່ນບໍ່ຕອນນັ້ນ?
ເພິ່ນກໍແກງ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຂອງຂ້ອຍເຮັດບໍ່ເປັນ.
ແມ່ນບໍ່? ດຽວຈະຊິໄດ້ເຮັດເດ້ແມ່ ຊິພາເຮັດ. ອຸເຂົ້າໄດ້ນີ້.
ຫຸງເຂົ້າບໍ່?
ແຖວບ້ານຄຳບອນ ຄຳແບນກໍເຫັນເພິ່ນເຮັດ. ຫຸງເຂົ້າເຈົ້າ.
ມັນເຂົາວ່າມັນຫອມເດ້. ແກງ
ເຮັດອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ເບິດເດ້ໝໍ້. ເປັນຕົ້ມເປັນຕຸນ ແຕ່ວ່າທອດຫັ້ນບໍ່ຮູ້ ທອດນີ້ໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ທອດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໜ້າຈະເປັນຕົ້ມ ເປັນຫຸງ ເປັນໜຶ້ງ ໄດ້ເບິດ. ຄືແຕ່ຄາວແຕ່ກີ້ເຂົາເອົາໝໍ້
ຊອງແລ້ວຊອງອີກ.
ຈຸ່ມມັນລົງອີກ ຈຸ່ມມັນລົງອີກ ມັນບໍ່ທັນພົດ.
ມັນບໍ່ພົດ ລົວໆ ດອກໝໍ້ອັນນີ້.
ລົວ ແຕ່ວ່າມັນກໍລົວ.
ປະອົດອີກຈັກ 10-20 ນາທີ.
ອົດກ່ອນແມ່ ອົດກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຄ່ຳອີກແລ້ວ.
ຄາວດຽວ ຄ່ຳຄາວດຽວນີ້ ດຽວ. ມັນເປັນຫຍັງຈັ່ງເປັນຈຸ່ມປຸກ?
ຟອງຄາວມັນນີ້.
ເອົາອີກ.
ຢ່າຕັກນ້ຳຕິ ຕັກແຕ່ຟອງມັນຕິ. ຕັກບໍ່ເປັນ.
ພໍ່ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
ແປັບໜຶ່ງລູກ ມັນຍັງບໍ່ສຸກ.
ສຸກບໍ່?
ແມ່ຂໍຕັກເດີ.
ເກືອໄປນຳ. ເອົາຜັກລົງມານຳ.
ແຊບ ແຊບ.
ຜັກເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍເດ້ ເບິດ. ອ່ະ ເອົາຕອນ ແຊບເນາະ.
ຜັກສຸ
ອີແມ່ກິນຄັ້ງແລກເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ລາວຖືກໃຈ. ຖືກໃຈຫຼາຍ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ຜັກ?
ຜັກກໍລົງບໍ່ຫຼາຍເດ້ ບາງຢ່າງເອົາລົງຫຼາຍໆໂລດ.
ໃສ່ຜັກຫຼາຍໆ ເອີ ຫອມເວີຍບັດນີ້ ຫອມໃບໂຫລະພາເນາະ. ໝໍ້ຮ້ອນອັນນີ້ຂາດໂຫລະພາກັບໃບຕະກູດບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຊິເປັນອີກລົດຊາດໜຶ່ງໂລດ
ເນາະ.
ມັນຊິບໍ່ຫອມ.
ໄປເຖາະ ຄ່ອຍຊິຕັກ.
ນີ້ຊິ ນີ້ ເອົາ ເອົາຜັກລົງຫຼາຍໆ.
ຢູ່ລຸ່ມ.
แซ่บ ยังกินกับแจ่วเพี้ยเนาะ เขาขายแพงเลย เขาเฮ็ดขาย ใส่ซี้นน้อยเดียว
กินแต่กับ
แจ่วอันนี้
เขากินแต่กับผักมันก็แซ่บ ซี้นบ่หลายก็แซ่บ
แจ่วนี่กินกับผักก็แซ่บเนาะ กินกับผักอันนี้มันเนาะ มันก็เข้ากันเนาะ เอามาลงเยอะ เอาลงหลายๆ โลดผักกูด แล้วก็หอมๆ ลงเยอะ แม่ลาวมักกินผัก
เอามาม่าบ่เฮ้ย
มาม่าก็ได้
เส้นมาม่าใส่โลดเนาะ
มีบ่
มี
มันก็คือกันอยู่บ่
เอาใส่เส้นมา เครื่องเป็นเส้นนะ
ผักก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
มันหยำปูดๆ นะ มันพอดีหั่นนะ มันฮ้อนพอดี ในความหมาย มันบ่เปื่อยโพด มันบ่แห้งโพด มันฮ้อนพอดีนะ
ฮ้อนสม่ำเสมอ
แซ่บ แซ่บ
นี่ไง
ไปแต่เช้าบ่ ตลาดมื้อนี้ จะมาทันสิเนาะ
ซี้นหาได้ เพราะว่ามันก็ขายบ่ค่อยออก
อ๋อ
คนสิบ่ค่อยกินบ่จักแล้ว
มันแบบมันคาว
ย้านว่ามีคาว ซี้นก็ยังหลาย
ก็ว่า
ซี้นก็ได้แต่โตงาม มันบ่ค่อยได้โตงาม คนก็บ่หลายปานใดแน่
เป็นเจ้าของโรงงานยำๆ เด้เนาะ ยำจัมโบ้ สิรวยคัก โรงงานมาม่า
เอาแต่เส้นมันต้องใส่
อยากเอานี่
เอาแต่เส้น แต่ว่าเฮ้ย เอาผงมันลงมันก็เป็นแนวอื่น
มันเป็นต้มมาม่าใส่ผัก
นี่ไง
ลงบ่สิ
แซ่บบ่ลูก
เอาลงอีกเอาลงอีกหลายๆ
บ่หน่อย
เต็มอยู่บน
ตับ เอากระดัง
เอาจับหาลูกมันแซ่บ
ยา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 
ข้อยบ่มักไข่ดัง
สิบ่อยากปานใด เนาะ
ข้อยเหม็น
แม่นแม่น แม่นแล้วคนบ่มักก็มี
เอา
ทานเบิดแหละ
ไปน้ำมักคือ
เอา
เอาใส่ทานอีกบ่ล่ะ ทานมาใส่อีกครับ
มึงสิเอาทานมาซะ
มาลงมา
บ่ได้ฮ้อน
มาบ่าย โอ้ยมันบูสมพรแล้วมันนานหอนเนาะ
อืมเตาโบก มันเกาะใหญ่มันใช่
พอแล้วค่ะ ใช้ผลละ
ตั้งได้บ่นี่
ตั้งบ่ได้ เออเตาสิเพะแล้วบัด
บ่เป็นหยังเนาะ
มันสิบ่พดง่ายติบัด มามันมาแต่ไส
ป้า
ไฟมันแห้งโพด
ตายบาดนี้ ไฟมันแห้งโพดเนาะ
คักทบาท
ว่าเอาเตาตัวนั้นมา
ตักออกตักออกบาดนี้มันน่ะมันสิไปอยู่ไสบัดนี้
มันสิมีน้ำบ่วะเนี่ย
มันสิ
<laughs>
เบิ่งแน่
บ่เดือน้ำแล้วบัดนี้
น่ะมันมาแต่ไสนี่
ผู้ตักออกเป็นถ้วยสอง
เอาล่ะ
สองถ้วย
ถ้วย
โอ้
เออเดี๋ยวบัตรอาหารห่อเอานี่ขึ้นปุ๊บเขาจะเอาน้ำใส่อีก
อ่า
อ้า
ปรุงมันก่อนบ่มันคือผดเนี่ยนี่บาดนี้
ว
บ่
พี่น้องเอ้ย
เออแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟค่ะมันแห้งโพด
คนมันก่อนแม่มันคือสิตักออกหลายแท้โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้จังไหนมันปูมขึ้นมาเอาเบิ่งในติค่ะ
เดี๋ยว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 เออ
ห่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีก
เดี๋ยววิทย์อะ
พอแล้วพอแล้ว
พอดี
เออป้าบัดนี้เดี๋ยว
บ่ข้อยว่าเอาเตาตัวนั้นพุ่นมา
เออ
พอแล้ว
พอดีบาทเท่านี้เอาบาท
เดี๋ยว
คักบาท
ตอนอยู่รุ่มบัดนี้
เว้นตอนเห็นหยัง
นี่เด้ตอนพี่ เออเอ้าสีตอนเต็มอยู่
จุ่ม
ตักเอาตอนขึ้นแม่ตักเอาตอนให้
เบิ่งเอาตักเอา
เหี้ย
แม่น้อยมั้ย ตอนมันสิเหลือแต่ตอนบัดนี้
บ้า
เหลือแต่ตอน
เอามาเอามา
ปาด
ตักเอา
ตอดกองอยู่ล่างเบิดบาทเท่านี้ตะไคร้ไว้เออตะไคร้ไว้
น้ำดังได้อันนี้ดีบาดนี้เอ๊ะ
เอ
เออนั่น
โอ้โ
อ
ละ
ห
คักขนาดมัน
จะตอนบาดนี้ปะโถ
มันสิแห้งบัดนี้เพราะไฟมันแห้ง
เอา เอา
มาพี่น้องเอ้ย
เอ้ตอน
แซ่บเนาะ
เอาแล้วแม่เจ้า
เอาพ่ออีไป
มันผดแห้งบาดนี้
เอาโลด
เอาออกโดดเอาบัดนั้นจังจับออกเออคือบัดนี้พี่มีแต่ตอน
อืม
พี่
มันบกเด้เอาใส่นี่
พี่ตอน
เดี๋ยวไว้ใส่อีกใบมะกรูด เจ้าสิเอาอีกบ่ลูก
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศ แซ่บเนาะกินครั้งแรก
สุดยอด
เขาเอิ้นหม้อฮ้อน นัวกว่า กินหมูกระทะหลายเท่าเนาะ
แม่นบ่มันถึงเนื้อถึงเรื่องทั้งหมด
แม่นมันหอมอันนี้
ถึงอาหารพร้อม อืม
หอมเครื่องเคียง
เครื่องเคียงก็หอมกินได้แบบคือเฮาใส่แป้งนัวมาหลายๆโลดนะ
บ่หลายนะ รสดีกับแป้งนัวก็ส่ำๆ กันหั้นล่ะ
เนาะ
กะปรุง
หั้นแหละ
แต่ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าใส่แต่คนอร์ก้อนเดียว
ก็แม่นหั้นแหละ
ก็แซ่บ
แต่มันนัวแบบมันแซ่บหั้นนะ
มันนัวแบบ
มันหอมแล้วมันบ่เหม็นขิวเนาะ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปไสดอก อยู่บ้านคือเก่า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ